สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ป๊อบหนึ่งฤทัยสายรัก สวัสดีพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ใส่
บ้านไหนก่อนคือ
อยู่อยู่งานบุญบั้งไฟบ้านธาตุนะคะ
อยู่บ้านบุญบังไฟครับวันนี้ยิ่งใหญ่แห้งพี่น้อง
อยู่บุญบั้งไฟบ้านธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกคน
ใช่ ใช่แล้ว ตอนนี้พร้อมแห้งพร้อมพร้อมแห้งแล้วก็ห่อนแห้งพร้อม
พ่อแม่งหอนแห้งเดี๋ยวใจเบิ่งบรรยากาศนะคะพี่น้อง
นี่ตัวนั่งไอ
อันนี้คือรอบๆนะคะ ด้านหลังของเรานะคะคันเขียวนี่ของเรานะคะ ดูจากเสื้อเลยนะคะ เราอยู่คันเขียวนะคะ เขียวแรกนะคะ แล้วก็มีอ่าหลายๆขั้นค่ะปูน ปูนยังมากกว่าท่านครบนะคะ ยังเหลืออีกนะคะบุญบั้งไฟยิ่งใหญ่ที่สุด เฮ้ยเฮ้ย เฮาเช็คซ่ายังมาท่านเหลียวดอกเช็คเครื่องนึงเพิ่นสิฟ้อนนะคะ ก็เลยได้พักซะก่อนนะคะ เบิ่งแสงมันแดดมาจ้าปานไหนพี่น้อง พ่อแม่งฟุกในรุ่นพ่อแม่ค่ะ
เออ อบเอา
อบอ้าวมากเลยค่ะบรรยากาศวันนี้ นี่นะคะก็มีขบวนนะคะ ขบวนบุญบังไฟนะจ๊ะ โอ้แดดแดดอีหลีว่ะ โคตรแดดเลยตอนนี้
เฮาก็มายืนตากแดดกันเด้
ก็มีทีมงานเอ่อรถแห่เอกชัยมิวสิกธนพลซาวด์แล้วก็ขั้นหน่อยของทีมงานสีสมหวังนะคะแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งบนก็จะเป็นนกกลุ่มอืดค่ะเหลืออีกจักขั้นวะ
พูนคันใหญ่สีสว่างอยู่ข้างนอก
ขั้นใหญ่สีสว่างพยูด้านนอกนะคะ อันนี้บรรยากาศด้านในนะคะ บริเวณสนามโรงเรียนนะคะโอ้อันนี้อยู่ทีมงานไหนคะ
ผมลูกผสมบ่ครับ
โอ้ อยู่ทีมงานไหนนอนี่เนาะ
เครื่องบ่ครับ ขึ้นเอกไส้บ่ครับ
แต่ว่าขึ้นเล่นเบสให้โอ้ จ้าโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เบิ่งอะพี่น้องบุญบานเพิ่นนะคะ สนุกสนานกันเลยนะคะ จุดเพิ่นฟ้อนจะเป็นจุดด้านหน้านะคะ อยู่ ถนนใหญ่นะคะนี่ จะเป็นเวทีกลางนะคะ นี่ก็จะเป็นรถมาเนาะค่ะเนาะขั้นของเราเป็นขบวนที่สามนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ แล้วมึงเดินมาทำไมเนี่ย เดินมาทำไมครับเนี่ย ขอร้องนะคะ นี่ค่ะบุญบังไฟต้องมีสีสันแบบนี้นะคะ โอ้โห คือได้ของขลังดีนะคะ
ของดีเต็ม
แบ่งหนึ่งเลยไทยเนี่ยค่ะจากอันนึง แต่ว่ามันคือหน่อยแท้ ใส่หน่อยแท้ค่ะ หน่อยหน่อยคือคนบ่ค่ะ มันหน่อยคือคนใส่บ่นั่น ว้ายลองมึงที่เราเราอะ ค่ะได้ค่ะ
อวดเพื่อนหน่อยค่ะเพราะเพื่อนเป็นแฟนคลับหนูอยู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พร้อมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นแต่ในเฟซในไลน์เห็นตัวจริงแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้พี่ๆเพิ่นมาขอถ่ายรูปนะคะ โวนเด้อค่ะ รถคันแรกก็จะเป็น มีทั้งหมา มีทั้งหนูบ่ มีทั้งปลา มีทั้งช้าง มีทั้งสารพัดนะคะ เป็นขบวนแห่ ส่งท้ายแล้วนะคะ ช่วงนี้ รถสวนไปสวนมาค่ะ บุญบั้งไฟบ้านธาตุนะคะ ช่วงท้ายๆแล้วเด้อภาพผลงานเพลงส่งท้ายค่ะ หลังจากที่เราออกจากสนามนะคะกะแยกไปคุมไผคุมมันนะคะ รถแห่แต่ละคันก็ไปแบบว่าเจ้าภาพผู้ใดจ้างคุมใดก็ ไป แยกกันไปนะคะ สู้ได้บ่ค่ะ สู้ได้บ่เนี่ย เท่าแต่แขวแอวยังดีจ้า <laughs> นั่นคือสีสันของงานนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องจบคลิปเพียงส่ำนี้นะคะเด้อเดี๋ยวขึ้นไปอ่าล่าสักวันนะคะขึ้นไปส่งท้ายสักก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องนี้ด้วยเด้อ